สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับด่านของคิดพี่รอนะครับแบบแปดดาวครับได้มาเลยครับก็หลังจากวันที่หนึ่งนั้นมันเป็นด่านแบบว่าเก้าสิบเก้าดาวเนาะตอนนี้ครับมาเลยครับเป็นด่านที่มีความยากเหลือแค่แปดดาวนะครับ ซึ่งถ้าหากนะครับคุณผ่านด่านแบบเก้าดาวมาแล้วคุณก็จะได้คิดพี่รอเนี่ยห้าดาวบวกมาหนึ่งตัวเนาะคุณแค่ลงไปเก็บเพิ่มเติมอีกแค่เก้าตัวนะครับเก็บเพิ่มอีกเก้าตัวเพื่อจะได้เอามากินอัพอาบินหลักอัพปลดเลเวลเต็ม max เนาะแค่เก้าตัวคือจบอีเวนต์นะครับถ้าหากคุณยังไม่ผ่านด่านเก้าสิบเก้าดาวมาคุณต้องลงมาเก็บอีกสิบตัวแล้วก็เก็บกะโหลกอีกห้าอันนะครับกะโหลกห้าอันเพื่อจะได้อัพขึ้นห้าดาวบวกของคิดพี่หล่อเนาะ ก็ ลงเล่นประมาณแค่ ถ้าหากคุณผ่านเก้าสิบเก้าดาวมาแล้วคุณลงเล่นแค่สี่รอบก็คือจบ ถ้าหากคุณยังไม่ผ่านมาลงเล่นสักประมาณ ห้าหก รอบก็ก็จบนะครับก็ด่านนี้อีเวนต์นี้ลงเล่นแค่แค่สี่ ห้ารอบก็จบอีเวนต์เนาะค่อนข้างจะไวแล้วก็ง่ายดายนะครับ วันนี้ก็จะมาโชว์ทีมผ่านทั้งหมดก็คือสามทีมนะครับสามทีมนะ เรามาดูกันเลยครับ ทีมแรกนะครับก็จะเป็นทีมทีมนะครับเออเขาบอกก่อนนะครับว่าเดี๋ยวจะมีเรือ เทพมาที่ทำให้ไม่ตายไวขึ้นห้า turn ถ้าหากเรือเทพมาเนี่ยการเล่นทีมผมสามทีมนั้นก็ไม่ต้องดอง turn นะครับถ้าหากเรือเทพมานะ น่าจะมาประมาณช่วงบ่ายๆครับก็จะมานะครับก็ถ้าหากมีเรือเทพมาสามทีมไม่ต้องดอง turn นะแต่ตอนนี้ต้องดอง turn กันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ ทีมแรกก็จะเป็นทีมของอ่ากัปตันก็คือจะเป็นลูฟี่ซันจินะครับหกดาว คือจริงๆก็คือคุณหาตัวละครอะไรก็ได้ที่เป็นกัปตันในการ buff โจมตีเอามาแทนได้หมดนะครับเพราะมันไม่สำคัญหรอก มันเอามาใส่เป็นกัปตันก็เพราะเดี๋ยวพอกลุ่มที่สี่ผมจะกดไม่ตายของ น้องต่ายตัวนี้หกดาวบวก พอกดกัปตันของน้องต่ายปุ๊บน้องต่ายจะขึ้นไปเป็นกัปตันแทนไอ้เจ้าลูฟี่กับซันจิเนาะจะขึ้นไปแทนนะครับ ซึ่งถ้าหากคุณมีน้องต่ายเวลหนึ่งร้อยห้าสิบก็ใช้ไปถ้าหากไม่มีคุณต้องใช้น้องต่ายเวลหนึ่งร้อยห้าสิบบวกกับตัวละครอะไรก็ได้ที่มันสามารถล้างเกราะสีฟ้าหก turn หรือลดเกราะได้เอามาแทนรอตัวนี้ครับ อะไรก็ได้เอามาแทนรอนะในการล้างเกราะในการลดเกราะนะครับถ้าหากไม่มีน้องต่ายเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะ อ่าลูกเรือก็จะมีเป็นนายวิจังนะครับนายวิจังห้าดาวของกาชาครับ
天候科学の集
สตูซี่นะครับห้าดาวของกาชาซึ่งตัวนี้ก็หาตัวละครอะไรก็ได้แหละเอามาทำการ buff โจมตีเนาะ แล้วเพื่อนก็จะเป็นน้องต่ายนะครับหกดาวบวกครับ มาลุยกันเลยครับ
ばっかで攻め足りないのよね。
ก็อาขอดอง turn กันสักนิดหนึ่งครับนิดเดียวนะครับ เพราะด่านเนี้ยมันไม่ทำให้ไม่ตายไวขึ้นนะเราก็ต้องดอง turn กันหน่อยนึงถ้าหากเรือเทพมาก็ ไม่ต้องดองนะครับดองแค่ช่วงนี้แหละเดี๋ยวพอประมาณบ่ายโมงบ่ายสามเนี่ยเรือเทพมาก็ คุณจัดทีมตามผมคุณก็ไม่ต้องดอง turn แล้วเนาะ ถ้าหากเรือเทพมานะครับ ตอนนี้เรือยังไม่มาก็ต้องเดินเกินกันสักหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมดองแค่นี้คือนิดเดียวมาครับกลุ่มสามก็เจอกับโซโลนะครับ โซโลทำ damage ใส่เราครับเลือดหายไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตาบอดสาม turn แล้วก็จะมีช็อตสาม turn ปิดไม้ตายทั้งหมดสาม turn แล้วก็จำกัด damage คุณต้องตีโซโลนั้นสอง turn นะครับ turn แรกห้าล้าน turn สอง ห้าล้านก็เลือดโซโลมีอยู่ที่ประมาณอ่า ล้านแสนหน่วยสิบร้อยเอาแสนนี่ว่ะ ก็มันทำ damage ได้ turn ละห้าแสนสอง turn หนึ่งล้านเลือดโซโลมาอยู่หนึ่งล้านเนาะคุณต้องตีสอง turn นะครับ ซึ่งถ้าหาก turn สองพอ turn แรกผ่านไป turn สองมาจะเจอกับมึนหัว วิธีการแก้มึนหัวก็คือหาตัวละครเอาไปเพิ่ม turn โซโลก่อนซะอย่างเช่นเป็นนามิจังนามิจังทั้งล้างทั้งเพิ่ม turn ไป ซึ่งถ้าหากโซโลโดนเพิ่ม turn อยู่อย่างนี้โซโลจะไม่สามารถทำให้เราติดมึนหัวได้ ถ้าหากโซโลไม่ได้ถูกเพิ่ม turn ไป turn สองเราจะติดมึนหัวเนาะ ต้องหาตัวละครเอาไปทำการเพิ่ม turn สักหน่อยนะครับ นี่ครับเราตีได้แค่ครึ่งหลอดนะครับ แค่ครึ่งหลอดนะต้องตีสอง turn นะครับมันเป็น skill ของด่านนะครับ โซโลตายไปทำการลดค่า อาร์ ซี วี ของเรานะครับ กลุ่มสี่เจอกับคิดฟี่รอสีม่วงนะครับ เพิ่มเวลาแม้แต่ทั้งหมดนะครับสอง turn เกราะ barrier ยี่สิบ hit สอง turn เกราะสีฟ้าหก turn ซึ่งตรงนะครับให้กดไม้ตายของน้องตายลูกเรือนะครับ น้องตายถ้าหากเวลหนึ่งร้อยห้าสิบมันสามารถลดเกราะได้ ถ้าหากเวลแค่หนึ่งร้อยสามสิบ เก้าสิบเก้าก็ต้องหาตัวละครเอามาล้างหรือลดเกราะสีฟ้าแทนไอ้เจ้าหล่อนะครับ น้องตายแล้วก็อาสตูซี่ครับ buff โจมตีไปสตูซี่จะกดไม้ตายทีเดียวหรือสองทีก็ได้ถ้าหากคุณปลดอากุญแจแล้วสามารถกดสองทีได้เนาะ แล้วก็โจมตีไปครับ น้องตายสามารถตีทะลุเกราะบาเลียเกราะผ่าครึ่งเกราะทองก็ได้นะ แล้วก็บอสนะครับบอสใหญ่นะครับคิดฟรีรอเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ เปลี่ยนแก้วทั้งหมดนะครับเป็นสีเหลืองหรือม่วงนะครับแล้วก็จะมีเกราะบาเลียกดเกรสสามครั้งสอง turn เกราะทองหนึ่ง turn เกราะผ่าครึ่งสี่ turn ซึ่ง ช่างเกราะมันครับ <laughs> ช่างเกราะมันเลยเพราะน้องต่ายตีทะลุเกราะเนาะเราไม่ต้องสนใจเราแค่ buff ไปเปลี่ยนตัวไอ้เจ้าลูฟี่ซันจิและกดไม่ตายไปครับทำการเปลี่ยนแก้วทำการ buff โจมตีและก็โจมตีไปเลยครับ ประมาณนี้ครับ ทีมแรกก็ประมาณนี้ครับ ทีมสองครับทีมของคิดนะครับคิดเอ่อ super class สีม่วงนะครับคิด ลูกเรือก็จะมีเป็นนายมิจังครับนายมิจังห้าดาวของกาชาสำคัญนะครับแล้วก็ อ่าตัวนี้ตัวนี้เอามาเพื่อทำการล้าง buff ทั้งอ่าเกราะบาลีทั้งลดเกราะนะครับ แล้วก็จะเป็น X นะครับ X ตัวฟรีบอสฟรีนะครับ X บอสฟรีแล้วก็เจ้าโดฟามิงโก อ่าหกดาวนะครับก็หาตัวละครอะไรก็ได้แหละเอามา buff เอฟเฟกต์แก้วนะครับแทนโดฟี่ได้หมดนะครับ เพื่อนก็จะเป็นคิดอ่า super class สีม่วงเหมือนกันนะครับ มาดูกันเลยครับ ก็ทีนี้เราไม่ต้องดองเธอนะครับตีไปเลย ก็ทีนี้มันค่อนข้างจะ ดูง่ายกว่า ทีมต้องตายแต่มันจะยากกว่าตรงที่ว่าเราต้องกดเกรด ต้องกดเกรดนะครับตอนเจอบอสนะครับก็กลุ่มสามโซโล่เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้เป็นนายมิจังเหมือนเดิมครับนายมิจังเนี่ยสำคัญนะครับจำเป็นนะนายมิจังเนี่ย นายมิจังครับล้างไปเพิ่ม turn ไปแล้วก็ตีไปเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับตีครึ่งหลอดเนาะแล้วก็ turn สองตีอีกครึ่งหลอดนะครับ อ่า buff ตาบอดสาม turn เนี่ยมันก็ไม่ได้เอ่อเขาเรียกว่าไงมันก็ไม่ได้ทำให้เรา เล่นแย่ลงนะก็แค่คุณกะจังหวะดีๆกดดีๆมันก็กด perfect หรือกดโจมตีได้เหมือนกันนะครับตาบอดมันไม่ได้ร้ายแรงนะ เพิ่ม turn นะครับก็ใช้ skill ของ super card ของ คิดนะครับ ทำการลด cooldown ไปแล้วก็อา อามันด้าใช่ไหมแล้วก็ทำการล้างเกราะ barrier ลดเกราะไปครับ แล้วก็ไม่ตายของคิดหน่อยครับกลัวตีไม่ตายเนาะไม่ตายคิดหนึ่งตัวครับ แล้วก็โจมตีไปเลยครับ แล้วก็บอสใหญ่ครับต้องบอสนี่แหละคือปัญหาเพราะเราต้องพยายาม กด เกรด <laughs> ก็ ยากนิดนึงแหละในการกดเกรดนะครับถ้าหากคุณกดไม่ดีก็ทำลายเกราะไม่ได้เนาะ พยายามกดเกรดสามครั้งนะครับ ก็เป็นอ่า คิด แล้วก็โดฟี่ครับทางการ buff เอฟเฟกต์แก้วนะครับโดฟี่ แล้วก็จะเป็น X นะครับทำการล้างเกราะทองเกราะผ่าครึ่งนะครับ X ตัวฟรีนะแล้วก็โจมตีไปนะครับกดเกรดสามครั้งนะครับ ประมาณนะครับทีมที่สองนะครับทีมของคิดซุปเปอร์คาร์สีม่วงนะครับเล่นง่ายนะแต่แค่คุณกดเกรดให้โดนสามครั้งนะครับสุดท้ายครับก็จะเป็นทีมฟาร์มเวลบวกฟาร์มตัวเนาะก็จะเป็นกัปตัน เทพของการฟาร์มเวลครับ มาโก้สีเหลืองครับ ทีมฟาร์มเวลครับ แล้วก็จะมีน้องต่ายครับน้องต่ายหกดาวบวกครับ แล้วก็จะเป็นลูฟี่ limited นะครับก็เอามาเพื่อทำการเปลี่ยนแก้ว buff เอฟเฟกต์แก้วนะครับ แล้วก็จะเป็นจินเบครับจินเบซึ่งเป็นบอสฟรีของ Treasure Map นะครับ แล้วก็หาตัวละครอะไรก็ได้ครับที่มันสามารถเพิ่มอ่า turn ศัตรูได้ซึ่งผมเลือกใช้เป็นเลลี่เนาะ คือคุณจะใช้อะไรก็ได้แหละที่มันทำการเพิ่มอ่า turn ได้เนาะแทนได้หมดนะครับที่ประมาณนี้ครับ มาลุยกันเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับถ้าหากคุณมีเรือเทพมาก็ ไม่ต้องดอง turn ถ้าหากตอนนี้เรือเทพยังไม่มาดอง turn กันสักประมาณ สามสิบ turn นะครับ แค่สามสิบ turn นะ ไม่นานครับไม่นาน กลุ่มสองนะครับให้กด skill ของ super card ของมาโก้นะครับ แล้วก็กลุ่มสามนะครับ เหมือนเดิมครับกลุ่มสาม ตีสอง turn เนาะแล้วก็ใช้เลลี่ทำการเพิ่ม turn ของโซโลนะครับ ซุปเปอร์คาร์ซ้ำครับแล้วก็กดไม้ตายของจินเบย์ครับทำการล้างนะครับ ปิดไม้ตายแล้วก็ช็อตนะครับแล้วก็ใช้เลลี่ครับทำการเพิ่ม turn ของโซโลขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็ตีไปเลยครับ เห็นไหมถึงตาบอดแต่เราก็กด perfect ได้เนาะ <laughs> อ่าอันนี้เป็นความสามารถของผู้เล่นเก่าเลยครับ ถึงตาบอดคือตาบอดเนี่ยมันเป็น buff ที่ไม่ได้ส่งผลต่อผู้เล่นเก่าเนาะผู้เล่นเก่าก็สามารถกด perfect กด get กด good ได้อยู่แล้วเพราะคุณก็จำรูปแบบการตีกันได้อยู่แล้วเนาะก็เลยไม่ค่อยมีผลกับผู้เล่นเก่าเน้นย้ำผู้เล่นเก่าครับผู้เล่นใหม่ที่ยังกดไม่เก่งเนี่ยตาบอดก็อาจจะมีปัญหาเนาะทำให้ทำให้คุณกดพลาดกันได้นะครับ ขอขิงหน่อย <laughs> ขิงหน่อยเพราะนี่มันมันเป็นอ่า มันเป็นสิทธิพิเศษของผู้เล่นเก่าที่เล่นมานานก็เลยทำให้การกดตาบอดเดี๋ยวมันไร้ผลกับผู้เล่นเก่านะครับ เออแล้วก็กดอ่าน้องต่ายขึ้นไปกัปตันนะครับพอน้องต่ายขึ้นไปปุ๊บ ทีมก็จะตีทะลุเกราะเหมือนทีมของน้องต่ายทีมหนึ่งเนาะทีมนี้เหมือนกันครับตีทะลุเกราะเหมือนทีมที่หนึ่งนะครับ เปลี่ยนสีนะครับบัฟเกราะสีทองเกราะผ่าครึ่งเปลี่ยนแก้วนะครับ ก็อ่าเมาโก้บัฟโจมตีไปแล้วก็ลูฟี่ก็ทำการอ่าเปลี่ยนแก้ว แล้วก็บัฟเอฟเฟกต์แก้วเนาะ แล้วก็โจมตีไปครับ ประมาณนี้ครับสามทีมเนาะผ่านง่ายๆนะครับก็ผมเล่นสามทีมจบปุ๊บ ผมก็ไม่ต้องเล่นต่อนะครับเพราะได้ครบแล้วก็ตอนนี้คือเก็บไอ้เจ้าคิดฟี่รอครับครบเก้าตัวเนาะก็ เลิกเลยด่านนี้จบแล้ว แล้วก็กะโหลกของคิดฟี่รอเนี่ยมัน drop เกือบทุก ทุก น่าจะทุกรอบมั้งที่สังเกตนะครับคือผมได้ตลอดนะก็ยังไง คุณลงเล่นแค่ด่านเนี้ยแค่ประมาณอ่ากดแบบคูณสามนะ กดแบบคูณสามเนี่ยลงเล่นประมาณแค่ สามสี่ รอบอีเวนต์นี้ก็จบนะครับก็คือแค่เก็บได้ครบ เก้าตัวสิบตัวแล้วก็จับมากินกันเอง อีเวนต์ก็จบอัพไอ้เจ้าคิดพี่รอได้เต็ม max เนาะกดปิดตัวหน้าตามันคล้ายกันอ่ะตัวนี้ นี่ครับแล้วก็จับกินกันเองครับกินไปเลย ปุ๊บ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  เรียบร้อยเก้าตัวพอดีๆครับ เก้าตัวพอดีได้เลยแล้วก็กินไปครับ พอกินไปปุ๊บ อา บี หลักเต็มปลด limit level เต็มแล้วก็อีเวนต์นี้ด่านนี้ก็จบกันไปนะครับไม่ต้องลงต่อแล้ว คือถ้าหากคุณจะลงต่อเพื่อจะฟาร์มเวลเหรอมันก็ มันก็ได้อยู่แหละแต่ลงด่านอื่นดีกว่า <laughs> ประมาณนี้ครับด่านของลูฟี่คิดหล่อครับด่านง่ายๆครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับถึงแม้สวัสดีครับ